สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่องบักรั่ว Channel นะครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ จะมารีวิวนะครับรถกระบะ ที่กันแดดได้แต่กันฝนไม่ได้ครับผม และไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมผมทัน ตากล้องไม่อยู่นะครับ เลยถ่ายทำคนเดียวครับผม โอเค ถ้าสงสัยกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับผมรถกระบะนะครับ ที่ กันแดดได้แต่กันฝนไม่ได้นะครับ ก็ไปดูกันเลยครับ นี่ครับผม เป็นรถของคุณปู่ผมเองนะครับผม ดัสสัน เจ็ดสองศูนย์นะครับผม <laughs> เชื่อผมไหมฮะว่ามันกันฝนไม่ได้นะครับผมมันกันแดดได้อย่างเดียว เครื่อง เอส ดี สองสาม นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดดีเซลครับผมประหยัดน้ำมันครับ ตัวนี้ เป็นไงฮะ รถคุณปู่ผมเองนะฮะ สี่สิบกว่าปีแล้ว เราไปฟังเสียงรถกันเลยครับผม โอเคครับก่อนที่จะไปฟังเสียงรถกันนะครับเราก็จะมารีวิว ดูด้านในกันนะครับผม ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับผมไปดูกันเลยครับ นี่ครับผม <laughs> สี่สิบกว่าปีแล้วนะครับคุณผู้ชม ดูพัดลมฮะ เป็นไงครับ สุดยอดบอกเลย วินเทจสุดๆนี่ฮะ ประตูรุ่นใหม่ครับผมที่ล็อกประตูรุ่นใหม่ โคตรเฟี้ยว ปิดไม่ได้เลยคุณผู้ชม เฟี้ยวไหมฮะ ผมบอกเลยว่าสุดๆตัวนี้ โอเค และเราไปซิ่งกันเลยครับ ไป วันนี้จะมาถลุงรถคุณปู่กันนะครับ <laughs> หยอกหยอกครับผม สี่สิบกว่าปีครับคุณผู้ชม ถึงว่าวันนี้ไม่มีอะไรทำครับ ก็เบื่อๆนะฮะนั่งอยู่หน้าคอม เปลี่ยนแนวกันบ้างโอเคฟังเสียงรถกันเลยครับผม มา สี่สิบกว่าปีนะครับแต่เครื่องยังแน่นนะครับผมบอกเลยโอเคเราไปลองซิ่งกันเลยครับ เผาเยอะนะฮะ เยอะปวดแขน ผมตั้งหลักก่อน เยอะนะครับคุณผู้ชม เยอะปวดแขนครับขับไม่เกินสามวันกล้ามขึ้นนะครับ <laughs> โอเค เป็นไงฮะสองเกียร์ เห็นอย่างนี้ ร้อยกว่านะครับ ผมทำในสถานที่ปิดนะครับผม ทำในสถานที่ปิดนะครับน้องๆหนูๆไม่ควรเลียนแบบนะครับผม ไม่ได้เลยนะครับ ไปจับรถพ่อแม่พวกซัดเลยนี่ไม่ได้นะครับผม โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับผมสวัสดีครับ